ส่วนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะนายกเทศมนตรีเบตงจังหวัดยะลานะคะเตือนประชาชนค่ะให้เก็บของขึ้นที่สูงหวั่นน้ำป่าไหลหลากและขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็ได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในเขตเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะจนเกิดน้ำท่วมขังระบายไม่ทันน้ำได้ไหลเข้าท่วมถนนเส้นหลักใจกลางเมืองเบตงทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะต้องสัญจรไปมาอย่างช้าๆโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทั่วไปค่ะส่วนที่ชุมชนสโมสรซอย 3ได้ถูกน้ำไหลบ่าเข้าท่วมอย่างรวดเร็วน้ำมีสีแดงขุ่นค่ะไหลมาจากหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่เนินเขาส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมร้านค้าและบ้านเรือนประชาชนกว่า 30 หลังคาเรือนค่ะจนชาวบ้านนะคะขนย้ายข้าวของหนีน้ำไม่ทันโดยเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะคะก็เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในลักษณะนี้มาแล้วจนพื้นที่นี้นะคะกลายเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากค่ะ
หลังจากฝนหยุดตกและระดับน้ำลดลงครับร้านค้าและบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมเต็มไปด้วยดินโคลนที่มากับน้ำเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตงและอีกหลายหน่วยงานเร่งเข้าช่วยเหลือโดยเบื้องต้นนำรถน้ำและกำลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยล้างบ้านและร้านค้าที่ถูกน้ำท่วมพร้อมทั้งเร่งดำเนินการสำรวจตรวจสอบร้านค้าบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในครั้งนี้นายสกุลเล็งลักกุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงได้เตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่ม ให้ระวังน้ำป่าไหลหลากและเก็บทรัพย์สินไว้บนที่สูงโดยขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือต่อไปครับ